เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราถักรอบลำตัวนะคะ เราได้รอบลำตัวเป็นลายดอกเล็กๆเนี่ย เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ อยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็ให้เราถักเอานะคะ อันนี้ความยาวตามต้องการเลย หรือเราจะทำเป็นเดรสยาว หรือเราจะทำเป็นเอ่อเสื้อสามส่วน หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้ เสื้อเอวลอยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าครูสอนมาถึงตรงนี้แล้วก็คือก็จะเป็นลักษณะของการถัก วนปกติเป็นตัวเสื้อลงไป ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้ตัวเสื้อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูแขนเดิมๆ อันนี้คือแขนเดิมนะคะ ลักษณะของแขนเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็จะได้แขนแบบนี้ คราวนี้เราจะมาทำแขนแบบนี้ นะคะ อันนี้ครูทำไปแล้วข้างหนึ่ง เราจะมาทำแขน ย้อยๆอย่างนี้ นะคะ ซึ่งลักษณะของแขนย้อยๆอย่างนี้เราก็เผื่อตอนที่เราทำเป็นวงแขนแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้คือวงแขนเดิมนะคะ อันนี้คือวงแขนเดิม เราก็จะมาต่อแขนโดย เราก็จะมัด ผูกมัดไปเลยนะ จะได้ไม่หลุด นะคะ แล้วเราก็เริ่มต้นด้วย โซ่สี่ เหมือนทุกครั้งที่เราขึ้นดอกใหม่ ขึ้นแถวใหม่ เราก็ทำดอกเล็กๆมัน โดยเริ่มจากช่วงต่อนี้ คราวนี้ใต้วงแขนนี้ให้เราลงนี้เลย ครบแล้วก็ช่องต่อมา ลงช่องถัดมานะคะ เราจะเห็นว่าเราจะต้องลงให้ครบสาม ที่เราเพิ่มนะคะสามช่องนี้หนึ่งสองสาม ลงขอบขอบมัน คราวนี้เราก็มาไล่ลงตาม ตามช่องดอกของมันปกติ ดูลักษณะงานก็จะได้แบบนี้ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เราถักวนจนจะจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวปกติ นะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ล่นหนึ่งครั้งเหมือนเดิม ขึ้นด้วยโซ่สี่ เริ่มดอกเล็กๆ เราก็จะถักวนอย่างนี้นะคะ เราจะถักวนให้ได้ความยาวของแขนเป็นที่ต้องการ หลังจากที่เราถักวนมานะคะ ให้ได้ความยาวของแขนเป็นที่ต้องการ คราวนี้เราจะมาทำระบายแบบนี้ นะคะ เราจะให้มันระบายย้วยหน่อยๆ เราก็ เริ่มระบาย เราจะให้มันระบายย้วยหน่อยๆนะ นะคะ อันนี้เราก็จบแถวปกตินะคะ เราขึ้นแถวใหม่ แล้วก็ล่นแถวหนึ่งครั้ง โซ่สี่ เราก็ทำดอกมันเล็กๆ เหมือนเดิม ขึ้นดอกเล็กๆเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะเริ่มทำระบายย้วยเล็กๆนะคะ อ่ะ พอเราทำดอกเล็กๆอย่างนี้แล้ว เราก็พอสองคอลงมาตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็ลงดอก เล็กๆ ดอกเล็กๆเราก็ลงช่องมันปกติอย่างนี้นะคะ พอเราลงดอกเรียบร้อยแล้ว เราก็พอสองคอ ลงนี่เลย เห็นไหมระหว่างดอก ลงไป หนึ่งครั้ง นะคะ เมื่อได้หนึ่งแล้วก็พอสองคอ ทำดอกเล็กๆมัน ไม่ต้องมีโซ่มีอะไรนะ ถักไล่มาเลยแต่ดอกเล็กๆระหว่างดอกนี้เราจะมีโซ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ หนึ่ง อ่า หนึ่งโซ่เนาะ อ่า พอได้ดอกเล็กๆนี้ก็พอสองคอลงตรงกลางนี่เห็นไหม กลางระหว่างดอกเนี่ย แล้วก็ลงนี้ อ่ะ มาดูลักษณะของ ของลาย แถวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะเพิ่มขามาหนึ่งขาลงไปตรงกลางนี้ นะคะ เราจะทำระบายเล็กๆ ย้วยเล็กๆ เราก็จะถักดอกเล็กๆ แล้วก็เพิ่มขามาหนึ่งขา ดอกเล็กๆ เพิ่มขามาหนึ่งขาแบบนี้นะคะ วนมา เราก็จะจบแถวด้วยถักเป็นดอก แล้วก็ เพิ่มขามันไป หนึ่งขา นะคะ แล้วเราก็มาจบปกติก็คือนับไปสี่ช่องลงช่องที่สี่ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่ เราก็ล่นโซ่เหมือนเดิม ขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สี่ ถักดอกมัน พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ถักดอกมันได้แบบนี้แล้วก็ พอสองข้อลงตรงเนี้ย ตรงที่เราเพิ่มหลักมันเนี่ย หนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงหลักเดิมอีกหนึ่งครั้ง พอสองข้อหันกลับมาทำดอกเล็กๆมัน อ่ะแล้วเสร็จแล้วก็ พอสองคอลงนี้ หลักที่เราเพิ่มเนี่ยนะคะ ลงไปหนึ่งครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงไปอีกหนึ่งครั้ง เมื่อครบแล้วก็ย้ายมา ดอกถัดมา เมื่อครบดอกแล้วก็ย้ายมานี้ ที่เราเพิ่มเนี่ยที่เราเพิ่มหลักเนี่ยนะคะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ลงไปอีกหนึ่งครั้ง เรามาดูลักษณะงานของแถวนี้ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม เราก็จะถักแบบนี้วนไปนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว สำหรับแถวนี้นะคะเราก็ถักวนมาเราก็จะจบแถวด้วยวิธี ขามันหนึ่งขาอยู่ตรงนี้ นะคะเห็นไหมเราจะจบแถวด้วยวิธีนี้ แล้วเราก็นับเหมือนเดิมแทงลงไปในช่องที่สี่ ตึงผ่านไปเลย นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาจบแขนกันเราจะมาเก็บแขนกันละ นะคะเราก็จะ ล่นมาครั้งหนึ่งก่อน โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้านะคะลงนี้ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ข้ามมาหนึ่งสองลงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะเก็บแขนกันแล้วนะคะ อันนี้แถวสุดท้ายละ เราจะใช้โซ่ห้าทั้งแถวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยวิธีข้ามสองหลักเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามสองหลักมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามสองหลักมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามมาสองหลัก อ่ะ นะคะ เราก็จะปิดแขนด้วยโซ่ห้า นะคะ เราปิดแขนด้วยลายนี้ ถักวนมานะคะ เราถักโซ่ห้าวนมาแล้วเราก็จะจบแถวด้วยโซ่ห้านะคะ ลงอีกสักครั้งหนึ่ง ดึงผ่านไปเลย ตัดส้นด้ายให้เรียบร้อย เราก็ซ่อนด้ายไปตามโซ่ นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับวิธีทำแขนเสื้อ นะคะ เราก็ได้แขน ระบายย้วยหน่อยๆ ถ้าใครอยากได้ระบายย้วยมากๆนะคะ ก็ใช้วิธีเพิ่ม ตรงขานี้ นะคะ บางคนจะถามว่าเพิ่มยังไง เราก็เพิ่มขาตรงนี้จากสองก็เป็นสามนะคะ หรือไม่งั้นตรงนี้นะคะ จากสองตรงนี้เราก็ทำอย่างนี้เพิ่มก็ได้ นะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงนึกภาพออกเนาะ นะคะ ตรงแขนนี้ความยาวตามชอบนะคะ ระบายย้อยๆนี่ก็ตามชอบ สำหรับต้นฉบับนี้ครูเพิ่มมาสิบสองนะคะ ครูเพิ่มไอ้ดอกเล็กๆมาเนี่ย หลังจากที่เราถัก ถักเพิ่มรอบเนี่ยมาสิบสองนะคะ แล้วก็จะไอ้ตัวนี้ ไอ้ที่เพิ่มขา มาหนึ่งแถว แล้วก็จะเพิ่มขาสองแถว ก็เป็นสิบสาม สิบสี่ จบด้วยโซ่ห้า ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธี ทำแขน